ก่อนเออเริ่มไปทำความรู้จักกับบท นี้ในเรื่องของการแจกแจงความน่าจะเป็น ก่อนอื่นต้องรู้จักกับคำว่าตัวแปรสุ่มก่อนเนาะอ่ะทีนี้ตัวแปรสุ่มคืออะไร ตัวแปรสุ่มเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันชนิดหนึ่ง แต่เป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่ส่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นปริภูมิตัวอย่างหรือคือ sample space ไปหาจำนวนจริง เราจะนิยมเขียนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะ เช่น x ใหญ่ y ใหญ่ แล้วก็ z ใหญ่ ทีนี้ค่าของตัวแปรสุ่มคือสมาชิกตัวหลัง หรือเป็น range ของตัวแปรสุ่มนั่นเอง นิยมเขียนแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก เช่น x เล็ก y เล็ก z เล็ก ทีนี้อ่านแค่นี้อาจจะยังงงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นภาษาคณิตศาสตร์มากเกินไป ทีนี้ถ้าพูดง่ายๆเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ในโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยชายชายชาย แล้วก็หญิงหญิงอ่ะมีชายชายชาย ชาย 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 หญิง หญิงแบบนี้ อ่ะอันนี้โรงเรียนแห่งหนึ่งหน้าตาประกอบด้วยชายสามหญิงสองแบบนี้อ่ะอันเนี้ยเราก็จะถือว่า เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะตัวนี้เราจะถือว่าเป็นเหตุการณ์ทั้งหมด หรือเป็น sample space นั่นเอง อันนี้คือเป็น sample space อ่านี่เป็น sample space อ่ะทีนี้จากนั้นเราจะทำการ นับผู้ชายอืมนับผู้ชาย ไอ้ตัวนับผู้ชายตัวนี้แหละทำหน้าที่เป็นฟังก์ชัน ตัวหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันนับผู้ชาย อ่ะนับผู้ชาย อ่ะเราก็นับผู้ชายใน sample space มีเท่าไหร่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม หมายความว่าฟังก์ชันนี้จะทำการส่ง sample space นี้ ไปเป็นค่า สาม นี้เพราะเรานับผู้ชายได้ สามอ่ะตัวนี้ ไอ้ค่านี้ ก็จะถือว่าเป็นค่าของตัวแปรสุ่มตัวนี้นั่นเอง เห็นไหมอีกรอบหนึ่งนะอ่ะทีนี้อย่างที่บอกว่า ตัวเนี้ย เราจะถือว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่ม เพราะอย่างที่บอกว่าตัวแปรสุ่มเนี่ยเป็นฟังก์ชันเห็นไหมเนี่ยตัวแปรสุ่มเนี่ยเป็นฟังก์ชัน ที่ส่งข้อมูลจากเหตุการณ์ทั้งหมด อันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมด ไปยังเซตของจำนวนจริงก็คือ สาม ตัวนี้อันนี้เป็นตัวแปรสุ่มนับผู้ชาย ส่งข้อมูลจาก sample space ที่เป็น เหตุการณ์ต่างๆ ไปยังตัวเลข จะแตกต่างจากฟังก์ชันปกติ ฟังก์ชันปกติเนี่ยโดเมนตัวนี้ โดเมนจะเป็นตัวเลข โดเมนจะเป็นตัวเลข ส่งไปหา range ที่เป็นตัวเลข แต่ตัวเนี้ยตัวแปรสุ่ม โดเมนของเราจะกลายเป็น sample space แทน คือเหตุการณ์ทั้งหมดส่งไปหาตัวเลขเท่านั้นเองโอเคเนาะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าให้ตัวแปรสุ่ม x ใหญ่แทนจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัว จากการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งจำนวนครั้งนะก็ต้องคิดว่าในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งเนี่ย จำนวนครั้งที่ออกหัวที่เป็นไปได้เนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งปรากฏว่าก็มีศูนย์ครั้งก็คือในการโยนเหรียญสามครั้งเนี่ยอาจจะไม่ออกหัวเลยก็ได้ ตัวนี้หนึ่งครั้งหมายถึงโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งอาจจะออกหัวแค่ครั้งเดียวนี่อาจจะออกหัวสองครั้งหรืออาจจะออกหัวสามครั้งซึ่งเซตของข้อมูลที่เป็นไปได้มันก็มีอยู่แค่สี่ตัวคือศูนย์ หนึ่ง สองและสามไม่มีสี่เพราะเราโยนแค่สามครั้งไม่มีทางที่จะออกหัวถึงสี่ครั้งได้โอเคไหมทีนี้แหละไอ้ตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นค่าของตัวแปรสุ่มตัวนี้นั่นเองซึ่งเราก็จะนิยมเขียนในรูปแบบของเซตนั่นเอง เนาะอีกตัวหนึ่ง x ตัวแปรสุ่ม x เป็นผลบวกของแต้มลูกเต๋าเป็นผลบวกของแต้มลูกเต๋าจากการทอดลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง ลูกเต๋าเนี่ยก็มีหน้าหนึ่งถึงหกทั้งสองลูกเลยเพราะฉะนั้นผลบวกที่ต่ำที่สุดที่จะเป็นไปได้คือหนึ่งกับหนึ่งรวมกันก็จะเป็นสองไล่ไปสาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงสิบสองคือแต้มที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ อ่ะทีนี้มาดูแบบนี้บ้างอันนี้จะแปลกจากข้อหนึ่งข้อสองหน่อยตัวนี้ตัวแปรสุ่ม x แทนเวลา เวลานะนี่ตัวแปรสุ่มเป็นเวลา ของการรอรถประจำทางที่ป้ายโดยสารแห่งหนึ่งเพราะฉะนั้นค่าทั้งหมดของตัวแปรสุ่มที่เป็นไปได้ก็คือเริ่มจากศูนย์คือหมายถึงว่าไม่ต้องรอ เนาะคือมาถึงละ รถโดยสารมาเทียบท่าพอดีเราไม่ต้องรอคือใช้เวลารอเป็นศูนย์อาจจะรอหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ได้หรืออาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า นาทีก็ได้อาจจะเป็น สองจุดห้า สองจุดเก้าเก้า นาทีก็เป็นไปได้หมายความว่ามันไม่สามารถเขียนออกมาเป็นเลขๆแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยการเขียนในรูปแบบของช่วงแทนเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาเลยเขียนเป็นปิดศูนย์จนถึง infinity ถามว่ามีใครรอรถโดยสารจนถึงสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีไหมความจริงมันก็ไม่มีแต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เขาเลยเขียน ให้ไปสู่ infinity ก็คือเวลารอไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้เขาเลยเขียนช่วง เป็นปิดศูนย์ก็คือไม่ต้องรอก็คือศูนย์ไปจนถึง infinity นั่นเองอ่ะทีนี้ลองมาดู ตัวอย่างบ้าง อ่ะทีนี้ ในตัวอย่างตัวนี้เขาจะกำหนดสถานการณ์มาให้แล้วก็กำหนดตัวแปรสุ่มมาให้ให้เราหาค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x ใหญ่มาดูในข้อแรก ข้อแรกสถานการณ์ของเราก็คือ เราจะหยิบลูกปิงปอง นะหยิบลูกปิงปอง สามลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งอ่ะเราหยิบสามลูกนะพร้อมกันหนึ่งครั้งจากกล่องที่มีลูกปิงปองสีขาวห้าลูกสีเขียวสี่ลูกแล้วก็สีส้มหกลูกขาวเขียวส้มอ่ะ อ่ะตัวแปรสุ่มของเราคือเราสนใจจำนวนลูกปิงปองสีขาวที่หยิบได้จำนวนลูกปิงปองสีขาวนะในการหยิบสามลูกนั้นเราก็ต้องมาคิดว่าอ้าวในการหยิบสามลูกเนี่ยโอกาสจำนวนลูกปิงปองสีขาวที่เป็นไปได้ในการหยิบสามลูกมีอะไรบ้างแน่นอนอันดับแรกไล่ไปเลย ก็เริ่มที่ศูนย์คืออาจจะหยิบไม่ได้ลูกปิงปองสีขาวเลยก็ได้ในสามลูกเนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวหมดเลยสีส้มหมดเลยหรือว่าสีเขียวสีส้มปนกันก็ได้หรือในสามลูกนี้อาจจะมีสีขาวมาหนึ่งลูก จะมีสองลูกหรือในการหยิบสามลูกนี้อาจจะหยิบได้สีขาวทั้งสามลูกเลยก็ได้แต่ไม่มีทางถึงสี่เพราะว่าเราหยิบแค่สามลูกเพราะนั้นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้ของเราเนี่ยก็คือศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นเอง ดูสถานการณ์ต่อไป สถานการณ์ต่อไปเป็นการโยนเหรียญเที่ยงตรงหนึ่งเหรียญจำนวนห้าครั้งโยนเหรียญเที่ยงตรงหนึ่งเหรียญห้าครั้งโดยที่ตัวแปรสุ่มของเรากำหนดว่าเป็นจำนวน จำนวนครั้งที่เหรียญออกก้อย จำนวนครั้งที่เหรียญออกก้อยอ่าในการโยนห้าครั้งจำนวนครั้งที่ออกก้อยเป็นอะไรได้บ้างแน่นอนห้าครั้งนี้อาจจะไม่ออกก้อยเลยก็ได้หรืออาจจะออกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งหรืออาจจะออกหมดทั้งห้าครั้งเลยก็ได้แต่ไม่มีทางเป็นหกครั้งเพราะเราโยนเหรียญแค่ห้าครั้งเท่านั้น อ่ะสถานการณ์ต่อไปเป็นการสุ่มหยิบไพ่สองใบพร้อมกันหนึ่งครั้งจากไพ่สำรับเต็มเนาะที่มีไพ่ทั้งหมดห้าสิบสองใบโดยที่ตัวแปรสุ่มของเราเป็นจำนวนไพ่หมายเลขเจ็ดจำนวนไพ่หมายเลขเจ็ดที่หยิบได้อ่าในการสุ่มสุ่มหยิบไพ่สองใบจำนวนไพ่หมายเลขเจ็ดที่เป็นไปได้มีอะไรบ้างแน่นอนอันดับแรก ในการหยิบสองใบอาจจะไม่ได้เลขเจ็ดเลยก็ได้ก็คือเป็นศูนย์ใบหรืออาจจะหยิบได้หนึ่งใบหรือสองใบก็ได้แค่นี้ไม่มีทางหยิบได้สามใบเพราะ สถานการณ์คือหยิบมาแค่สองใบเท่านั้น แต่ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นสุ่มหยิบไพ่สี่ใบ ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มก็อาจจะขยายเป็นอ่ามันก็จะขยายเป็นสามใบสี่ใบอย่างนี้ ถ้าสุ่มหยิบไพ่ห้าใบ แม็กก็คือสูงสุดก็สี่ใบอยู่ดีเพราะว่าในกองห้าสิบสองใบเนี่ยมีไพ่แค่เจ็ดใบเท่านั้นเองอันนี้เขาสุ่มหยิบสองใบเนาะ ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มก็เลยมีเท่านี้ โอเคอันนี้ถ้าสังเกตความเหมือนกันของสามตัวนี้ก็คือตัวแปรสุ่มเนี่ยเป็นจำนวนจำนวนครั้งจำนวนลูกจำนวนไพ่สามอันนี้มันเลยมีลักษณะเป็นแบบนี้ทีนี้ลองมาดูในสถานการณ์ต่อไปบ้าง สถานการณ์ต่อไปเป็นการสำรวจน้ำหนักตัวเป็นการสำรวจน้ำหนักตัว ของเด็กแรกเกิด น้ำหนักตัวของเด็กแรกเกิด เอ่อ เป็นอะไรได้บ้าง ก็แน่นอนอาจจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมก็ได้ อาจจะเป็น สอง กิโลกรัมก็ได้ อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า สังเกตว่าลักษณะของ เอ่อ น้ำหนักตัวเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ เอ่อ ไม่สามารถระบุ เขาเรียกว่าไม่สามารถบอกเป็นเลขๆไปได้ ต้องใช้ลักษณะของช่วงเข้ามาช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนเป็นช่วง ทีนี้ก็ต้องหาว่า ต้องคิดว่า อ่า น้ำหนักแรกเกิดที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ย มันเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งในทางเป็นจริงเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ย ก็มันก็จะมีน้ำเด็กที่ เอ่อ น้ำหนักตัวน้อยที่สุดในโลก แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้น เอาในทางคณิตศาสตร์ เราก็เริ่มที่ศูนย์ก่อน แต่อาจจะไม่ถึงปิด แต่อาจจะเป็นต้องเป็นเปิด หมายความว่าไม่มีเด็กที่เกิดออกมาแล้วน้ำหนักศูนย์กิโล นั่นคือไม่เกิดถูกต้องไหม แต่นี่คือสำรวจน้ำหนักตัวของเด็กที่เกิดมา นั่นอาจจะเป็นศูนย์แล้วก็เปิดไว้ อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่มี แต่ทางคณิตศาสตร์ก็ต้องใส่ไว้ก่อน แล้วไปจนถึง infinity เพราะว่าเราก็ไม่รู้ เอ่อ น้ำหนักตัวของเด็กแรกเกิดที่มากที่สุดในโลกนี้ถูกต้องไหม เราก็ใส่ไปถึง infinity ไว้ก่อน อ่ะ สุดท้ายเป็นการสำรวจเวลาที่ใช้ในการเดินทางมาโรงเรียนเนาะ มันก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ เวลาของการรอรถประจำทางเนาะ ก็เป็นปิดศูนย์ถึง infinity เนาะ ก็คืออาจจะไม่ต้องรอไปถึงรอนานมากอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือลักษณะของตัวแปรสุ่มนั่นเอง ทีนี้ตัวแปรสุ่มของเราเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกัน อ่ะ มาดูชนิดของตัวแปรสุ่มกันต่อ ตัวแปรสุ่มของเราแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ ตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง แบบ แบบไม่ต่อเนื่องเนี่ย เอ่อ ดูง่ายๆคือเป็นตัวแปรสุ่มที่ค่าที่เป็นไปได้ของมันเนี่ย มันจริงๆเนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มนะ นี่อาจจะชีตอาจจะผิดเล็กน้อย จริงๆน่ะต้องเป็นข้อมูลประเภทที่มันกระโดดไป ประเภทที่ข้อมูลที่เป็นเลขๆไปกระโดดไปนี่อาจจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ยกระโดดไป ไม่มีเลขระหว่าง สอง ตัวนี้อยู่ในเซตนี้อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเลขกระโดดไปไม่มีเลขระหว่างตรงนี้อยู่ในเซตนี้เนาะ เป็นเลขๆไปแบบนี้ นี่คือไม่ต่อเนื่อง ส่วนแบบต่อเนื่องค่าที่เป็นไปได้ของมันก็จะเป็นช่วง อ่ะ หรือยูเนียนของช่วงเนาะ อ่ะ ทีนี้เราลองดูแบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ข้อสังเกต ข้อสังเกต ถ้าเราสังเกตจาก เอ่อ อันที่แล้ว ถ้าเราสังเกตจากอันที่แล้ว ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มที่เป็นเลขๆเนี่ยแบบไม่ต่อเนื่อง สามตัวนี้คือไม่ต่อเนื่อง ถูกต้องไหม สามตัวนี้คือไม่ต่อเนื่อง ทีนี้ สิ่งที่มันมีเหมือนกันก็คือมาเขาจะใช้คำว่าจำนวนครั้งจำนวนลูกจำนวนไพ่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่เราสังเกตได้อย่างนี้เลยว่าข้อที่จะใช้คำว่าจำนวนครั้งหรือจำนวนลูกหรือจำนวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องทั้งหมดเลยส่วนอะไรที่เป็นส่วนสูงเป็นความยาวเป็นน้ำหนักเป็นอุณหภูมิอะไรแบบนี้ก็จะเป็นที่ต่อเนื่องหมดเลยอ่ะเราลองมาดูกันในข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เป็นส่วนสูง ส่วนสูงนี่เป็นประเภทต่อเนื่องคือ continuous อ่ะขอใช้ตัวย่อเป็นตัว C เป็นต่อเนื่องเพราะว่าส่วนสูงเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อาจจะมีระหว่างนั้นอาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสองห้า ซึ่งมันมันอยู่ระหว่างนั้นได้หมดเลยเนาะอ่ะต่อไปมาดูข้อสองข้อสองเห็นไหมขึ้นมาครับเป็นจำนวนละจำนวนนักเรียนที่สูงเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้เป็นไม่ต่อเนื่องละอาจจะมีหนึ่งคนสองคนมันไม่มี หนึ่งจุดห้า คน หนึ่งจุดสองห้า คนอย่างนี้ถูกต้องปะก็เลยเป็นไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนี้ใช้เป็นตัว D นะมาจาก discrete อ่ะตัวนี้ข้อสามเป็นเวลา เวลานี้ต่อเนื่องนี่ไปแบบรวดเร็ว จำข้อสี่เป็นจำนวนผู้ปกครอง อันนี้ไม่ต่อเนื่อง ข้อห้าเป็นจำนวนวันไม่ต่อเนื่อง ข้อหกเป็นอุณหภูมินี่ต่อเนื่อง อ่ะข้อเจ็ด จำนวนดอกจิก นี้ไม่ต่อเนื่อง นี้เป็นน้ำหนักในข้อแปดนี้ก็ต่อเนื่อง ข้อเก้าเป็นจำนวนอีกแล้วจำนวนก็ไม่ต่อเนื่อง สุดท้ายข้อสิบเป็นระยะเวลาอันนี้ ต่อเนื่องเท่านี้เองอันนี้คือในเรื่องของเอ่อตัวแปรสุ่มนั่นเองก่อนจะไปทำความรู้จักกับ การแจกแจงความน่าจะเป็นเนาะ